สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูสกูตเตอร์ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยกับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ที่บอกเลยว่าปีนี้ Honda ปรับโฉมและอัปเกรดหอลายจุดให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและความประหยัดแบบสุดๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานประจำวัน คล่องตัวประหยัดน้ำมันและดูทันสมัยรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารมอเตอร์ไซค์จาก SR Motor นะครับ และตอนนี้เราไปดูรายละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ กันเลยรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและเฉียบคมมากขึ้น เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน พร้อมไฟท้ายเลดที่ดูทันสมัยและเพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็นจากรถคันอื่น ตัวเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระยะทางอัตราสิ้นเปลืองและระดับน้ำมันช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมและวางแผนการเดินทางได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัวแฟริงด้านหน้ามีการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและลู่ลมมากขึ้น ทำให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมกว่าเดิมอย่างชัดเจน ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ใช้เครื่องยนต์ อี เอส พี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบสี่จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้สมรรถนะที่ดีสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งต้นทำได้คล่องตัวขี่ในเมืองแซงง่ายไม่อืดและยังประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Honda ที่หลายคนไว้วางใจระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพ ลดการสิ้นเปลืองและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เหมาะทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงานและผู้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์ไว้ใช้งานทั่วไป ระบบเกียร์เป็นแบบออโตเมติก ซี วี ที ขี่ง่ายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เหมาะกับการจราจรในเมืองที่ติดขัดและต้องหยุดบ่อยๆ ระบบสตาร์ทเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง และติดเครื่องกลับทันทีเมื่อบิดคันเร่ง ช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นในสภาพการจราจรจริง ด้านช่วงล่างของ Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ด้านหน้าเป็นโช้คอัพเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ทั้งทางเรียบและถนนขรุขระ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกพร้อมระบบคอมบิเบรกที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถโดยเฉพาะผู้ขี่มือใหม่ด้านล้อเป็นล้ออัลลอยขนาดกระทัดรัด สวมยางแบบ tubeless ช่วยลดความเสี่ยงเมื่อยางรั่วและเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานจริง ในด้านฟังก์ชันการใช้งาน สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ยังมาพร้อมกุญแจอัจฉริยะ Smart Key ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ไม่ต้องเสียบกุญแจแบบเดิมสามารถสตาร์ทรถเปิดเบาะและล็อกคอได้ง่ายเพียงพกรีโมทไว้กับตัว พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ส่วนตัวได้สบาย เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือไปซื้อของนอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟสำหรับสมาร์ทโฟน ช่วยให้ผู้ขี่ไม่พลาดการติดต่อระหว่างการเดินทาง ถังน้ำมันมีความจุเหมาะสมทำให้ขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ซึ่งช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ยังคงทำได้ดีเยี่ยมเหมาะกับยุคที่ค่าน้ำมันมีราคาสูง ผู้ใช้สามารถขี่ได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาว สมรรถนะโดยรวมเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก แต่ก็สามารถวิ่งทางไกลระยะสั้นถึงปานกลางได้อย่างสบาย ด้วยท่านั่งที่ไม่เมื่อยง่าย และตำแหน่งแฮนด์ที่ควบคุมได้ถนัดมือ มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ สำหรับ สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ในประเทศไทยคาดว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์ สมรรถนะและฟังก์ชันที่ได้รับหากเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน Click หนึ่งสองห้า ไอ ยังถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงและมีความน่าเชื่อถือจากแบรนด์ Honda มาอย่างยาวนาน โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ เป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันดีไซน์ทันสมัยฟังก์ชันครบและราคาจับต้องได้เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางในเมืองอย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหารถใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ